สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมร้องเพลง สาธิตการเล่นเพลงเมาทุกขวดของ DU-OME นะครับผม <coughs> ก็จะร้องไปสักระยะหนึ่งแล้วก็ มาสาธิตให้ดูนะครับว่ามัน เล่นจังหวะยังไงนะครับ แล้วก็ ปัญหาเพลงนี้คือไม่ได้อยู่ที่คอร์ดนะ มันอยู่ที่การเคาะจังหวะนะครับ แล้วก็เสียงร้องที่มันค่อนข้างจะยากนะครับ ก็ใช้คาโป้ช่องที่หนึ่งนะครับ จับรูปแบบคอร์ด A นะครับ คอร์ดที่ใช้ก็มี A มี C sharp minor มี D นะครับ แล้วก็ E จากนั้นก็แยกที่ F sharp minor มี บี เซเว่น นะครับ บี เซเว่น แล้วก็ มี เอ เซเว่น มี F sharp มี เอ เซเว่น นะ B minor ก็มี ก็ คอร์ดปัญหาคอร์ดไม่ใช่ปัญหาอะไร ไม่มีปัญหาอยู่ที่จังหวะนะเพื่อนๆนะ จังหวะ มันจะเป็นอย่างนี้เพื่อนๆ จังหวะในการ ตบการดึงนะฮะ เดี๋ยวผมร้องสักระยะหนึ่งนะครับ ดึกแล้วยังอยู่ที่ร้านเดิมยังอยู่ที่โต๊ะเดิม ยังนั่งมองใครใคร ดึกแล้วเมาสา เพราะบรรยากาศ มันพาไป แต่ในใจก็ยังเหงา อยู่ในอารมณ์อ่อนแอ เฮฮากับใครได้แค่เบาเบา เพลงที่บรรเลงก็เพลงเดิมๆยินบางบางเหมือนเก่า แต่ตอนนี้เราไม่รู้เป็นอะไร เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลง อยู่ดีๆน้ำตาก็ไหลมาเองได้ ยิ่งดื่มยิ่งเหงายิ่งฟังยิ่งเศร้า คิดถึงคนที่เขาทิ้งเราไป เมาทุกขวดเจ็บปวดทั้งคืน คนเข้ามาทักทายก็ได้แต่ฝืนยิ้มให้ เพลงมันช้ำมันก็ยิ่งซ้ำเติมเข้าไปก็ยิ่งทำใจ ไม่ได้ ดึก แล้วคนต่างเสียงดังเพลงเปิดก็ร้องตาม ร้องยกแก้วชนไป ดูเหมือนสนุกดูเหมือนมีความสุขขนาดไหนแต่ในใจก็ยังเหงา ยังมีอารมณ์อ่อนแอ เฮฮากับใครได้แค่เบาเบา เพลงที่บรรเลงก็เพลงเดิมๆยินบางบางเหมือนเก่าแต่ตอนนี้เราไม่รู้เป็นอะไร เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลง อยู่ดีๆน้ำตาก็ไหลมาเองได้ ยิ่งดื่มยิ่งเหงายิ่งฟังยิ่งเศร้า คิดถึงคนเศร้าคิดถึงคนที่เขาทิ้งเราไป เมาทุกขวดเจ็บปวดทั้งคืนคนเข้ามาทักทายก็ได้แต่ฝืนยิ้มให้ ยิ่งเพลงมันช้ำมันก็ยิ่งซ้ำเติมเข้าไปก็ยิ่งทำใจ ไม่ได้ เล่นอย่างเงี้ยเพื่อนๆ <coughs> เดี๋ยวมาดู เรื่องการดึงจังหวะนะฮะเคาะจังหวะ นะครับ มันเริ่มที่ว่า เริ่มเคาะนะครับดึก ดึกแล้วยังอยู่ที่ร้านเดิมยังอยู่เนี่ย มันเคาะอย่างนี้นะเพื่อนๆ ดึกแล้วยังอยู่ที่ร้านเดิมยัง ที่โต๊ะเดิมยังนั่งมองใครใคร ดึกแล้วเมาสัก เพราะบรรยากาศ มันพาไป แต่ในใจก็ยังเหงา พอจับทิศทางได้ไหมครับ ดึงสามเส้น ดีดเบสลงไปก่อน แล้วก็ดึงสองเส้นหนึ่งกับสองขึ้นมา ดึกแล้วยังอยู่ที่ร้านเดิมยัง ที่โต๊ะเด มยังนั่งมองใครมองใครใคร ได้ไหมครับ ดีดเบสลงไปเลยสายที่ห้าจับคอร์ด A แล้วก็ ดึงสองเส้น คือ หนึ่งกับสอง อย่างนี้นะครับ ดึก ดึกแล้วยังอยู่ ดึกแล้วยัง ดึกแล้วดึกแล้วยังอยู่ ร้านเดิมยัง ที่โต๊ะเดิม ครับ จำ จำเสียงมันลักษณะการ การเคาะการดึง ห้า หนึ่ง สองพร้อมกัน เคาะลงมา อย่างเงี้ยเพื่อนๆเนี่ย ดึกแล้วดึกแล้วยังอยู่ที่ร้านเดิมยังอยู่ที่โต๊ะเดิม เห็นไหมครับ ดึกแล้วยังดึกแล้วยังอยู่ที่โต๊ะ ดึกแล้วยังอยู่ ร้านเดิมยัง เดิม ดึกแล้วยังอยู่ที่ร้านเดิมยัง โต๊ะเดิมยังนั่งมองใครใคร ดึกแล้วเมาสาง เพราะบรรยากาศ มันพาไป แต่ในใจก็ยังเหงา ในอารมณ์อ่อนแอ เฮฮากับใครได้แค่เบาเบา ที่บรรเลงก็เพลงเดิมๆดินบางบางเหมือนเก่า นี่เราไม่รู้เป็นอะไร อ่า พอมันตอนตรงนี้นะก็ เพื่อนๆจับ E มันจะลงที่ E แต่แต่ตอนนี้เราไม่รู้เป็นยังไงนะครับก็เอานิ้วก้อยตอดลงมา อย่างนี้นะครับ นิ้วก้อยตอดลงมาที่ ข้างล่างของนิ้วนางเนี่ย แล้วก็มาตรงนี้ สิบสาม สายหนึ่งสายสองแตะเข้าไป แล้วก็ดึง นะครับ เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลง อยู่ดีๆน้ำตาก็ไหลมาเองได้ ยิ่งดื่มยิ่งเหงายิ่งฟังยิ่งเศร้า คิดถึงคนที่เขาทิ้งเราไป เอเซเว่น เมาทุกขวดเจ็บปวดทั้งคืน คนเข้ามาทักทายก็ได้แต่ฝืนยิ้มให้ ยิ่งเพลงมันช้ำมันก็ยิ่งซ้ำเติมเข้าไปก็ยิ่งทำใจ ไม่ได้ อันนี้ก็นิ้วก้อยเล่นนะครับ นิ้วก้อยตอดลงมา แล้วเคาะไปทีแล้วก็ดีดสายที่ สี่ นะครับ สายที่สี่นะครับ แล้วก็มาสายที่ห้าเรียงมาเลย ดีดสายเปล่าหกแล้วก็ <coughs> พอได้ไหมครับเพื่อนๆการเคาะจังหวะนะ ดึกแล้วยังอยู่ ร้านเดิมยังอยู่ที่โต๊ะเดิม ยังนั่งมองใครใคร ดึกแล้วเมาสา เพราะบรรยากาศ มันพาไป แต่ในใจก็ยังเหงา ในอารมณ์อ่อนแอ เฮฮากับใครได้แค่เบาเบา เพลงที่บรรเลงก็เพลงเดิมๆลิ้นบางๆเหมือนเก่าแต่ตอนนี้เราไม่รู้เป็นอะไรตอด นะ เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลง อยู่ดีๆน้ำตาก็ไหลมาเองได้ ยิ่งฟังยิ่งเศร้า คิดถึงคนที่เขาทิ้งเราไป เอ เซเว่น เมาทุกขวดเจ็บปวดทั้งคืน คนเข้ามาทักทายก็ได้แต่ฝืนยิ้มให้ ยิ่งเพลงมันช้ำมันก็ยิ่งซ้ำเติมเข้าไปก็ยิ่งทำใจไม่ได้ จบลงที่คอร์ดนี้นะเพื่อนๆ คอร์ดนี้ กลางนิ้วอย่างนี้เลยนะ นะครับ เสียงมันจะออกมาแปลกๆหู อันนี้ A ใช่ไหมครับ เอ เซเว่น แต่มันนิ้วเนี่ยมันจะทำงานฮะ นิ้วเนี่ย นิ้วก้อยจะห่าง นะครับ จบด้วยคอร์ดนี้ <coughs> หวังว่าเพื่อนๆพอจะรู้วิธีการมันนะครับ เพลงนี้มันยากที่การเคาะจังหวะ มันเล่นอย่างนี้เพื่อนๆ มันเคาะอย่างนี้ แล้วก็เสียงที่มันร้องเนี่ยมัน มันค่อนข้างจะยากนะ ปัญหามันอยู่ตรงนี้นะครับ <coughs> ยังไงก็เพื่อนๆก็ลอง ลองหัดดูนะครับ คอร์ดก็ดาวน์โหลดเอาในอินเทอร์เน็ตมีเยอะแยะเลยครับ คอร์ดไอเว็บไซต์ คอร์ดแท็บ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะครับ มีเชื่อถือได้นะครับ <coughs> แล้วก็จังหวะก็ ดึกแล้วยังอยู่ที่ร้านเดิมยังอยู่ที่โต๊ะเดิมยังนั่งมองใครใคร ดึกแล้วเมาสา เพราะบรรยากาศ มันพาไป แต่ในใจก็ยังเหงา ในอารมณ์อ่อนแอ เฮฮากับใครได้แค่เบาเบา เพลงที่บรรเลงก็เพลงเดิมๆดินบางๆเหมือนเก่าแต่ตอนนี้เราไม่รู้เป็นอะไร นะครับตรงนี้ลง E นะ นิ้วนิ้วก้อยทำงานนะครับ แล้วก็มาดึงนี่ จับหนึ่งกับสองแล้วดึงดึงเส้นขึ้นมา เสียงจะเป็นอย่างนี้นะครับ เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลง อยู่ดีๆน้ำตาก็ไหลมาเองได้ ยิ่งดื่มยิ่งเหงายิ่งฟังยิ่งเศร้า คิดถึงคนที่เขาทิ้งเราไป เมาทุกขวดเจ็บปวดทั้งคืนคนเข้ามาทักทายก็ได้แต่ฝืนยิ้มให้ ยิ่งเพลงมันช้ำมันก็ยิ่งซ้ำเติมเข้าไปก็ยิ่งทำใจ ไม่ได้ นิ้วก้อยทำงานนะครับนิ้วก้อยทำงาน จบตรงนี้ จบนี้นะครับจบอย่างนี้ ก็ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้เทคนิคแล้วก็มีประโยชน์คลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ในการ ฝึกนะครับฝึกฝึกเล่นนะครับ ก็อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างนะครับเพราะว่า <laughs> คนเล่นเนี่ย อายุเยอะแล้วครับนะครับ อายุนู่นนะ ห้าสิบสามปีแล้วเพื่อนๆแต่ก่อนที่ทำ ทำช่อง YouTube ใหม่ๆนะครับตอนนั้นผมอายุประมาณ สี่สิบเอ็ดหรือสี่สิบสองปีนะฮะจากนั้นก็ หยุดพักไปยาวเลยประมาณสิบเอ็ดปีเพิ่งจะกลับมาเล่นเมื่อปีนี้เองครับ ก็ มาซ้อมได้ไม่ไม่ไม่นานเท่าไหร่ประมาณสักเดือนเดือนกว่าๆ นะครับก็ คิดถึงเพื่อนๆด้วยแล้วก็พอมีเวลานะครับก็เลย กีตาร์มา จับจับเคาะเคาะนะฮะ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามหรือคอมเมนต์นะครับ มีอะไรก็แนะนำกันไป ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ